แน่นอนว่าสำหรับการท่องเที่ยวประเทศไทยมีผล สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ทำไมถึงมีผล สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาฟังจากปากอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ ที่มีส่วนร่วมกับซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม Hollywood นะคะ ผู้กำกับโดยไมค์ไวท์การันตีรางวัลเอมมี่มากมายหลายสาขา แถมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ซีรีส์ดอกบัวขาวเข้าชิงรางวัลอีกด้วย รวมถึงน้องลิซ่าก็เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยละค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าสำหรับลิซ่าและลิซ่ามโนบาลศิลปินชื่อดังระดับโลกใครๆต่างก็รู้จัก ซึ่งเธอนั้นก็มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แปลกใหม่ในฐานะนักแสดงครั้งแรกค่ะ นอกเหนือจากการเป็นไอดอลศิลปินนะคะ ที่อยู่บนเวทีเท่านั้น ซึ่งเธอนั้นก็มีผลงานบนจอเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ประสบความสำเร็จการที่มีลิซ่าได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ดอกบัวขาวนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างเกาะสมุย คาดว่าคนแห่ตามลิซ่ากันเป็นจำนวนมากนะคะ ตามที่สื่อได้มีการรายงานก่อนหน้านี้ มีนักท่องเที่ยวไปจองที่พักเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทันที แถมหนึ่งในนักแสดงก็คือคุณจอมเหตุกูลนะคะ ได้มีการสัมภาษณ์พูดถึงอิทธิพลของลิซ่าอย่างมหาศาล ข้อมูลก็แสดงให้เห็นว่ามูลค่าส่วนใหญ่มาจากลิซ่าเองนะคะ ตามข้อมูลก็แสดงให้เห็นว่ามูลค่าส่วนใหญ่มาจากลิซ่ายอดผู้รับชมเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่า ความสนใจสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ สถานที่ก็กลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวในทันที ทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นที่นิยม และคนไทยเองก็ดูซีรีส์กันมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ทำให้ซีรีส์ดอกบัวขาวเป็นที่รู้จักในฝั่งคนไทยและบนหมู่แฟนคลับลิซ่า ลิซ่าเองก็จะได้เป็นที่รู้จักในหมวดหมู่แฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแฟนคลับกันไปค่ะ ลิซ่าเองก็จะได้ตกแฟนคลับฝั่งสหรัฐอเมริกาของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่ามีเป้าหมายตรงกันนะคะ กับการเป็นที่รู้จักดังระดับโลกแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับในแต่ละกลุ่มค่ะ แน่นอนว่าสำหรับการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ถือว่ามีผลดี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดทาง Instagram LVMH ได้มีการลงโปรโมทเครื่องเพชรกันสักนิดนึงนะคะ กับแบรนด์บุลการีค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งในเครือยักษ์ LVMH นะคะ ที่มีน้องลิซ่าเป็น จี บี เอ Global Brand Ambassador ค่ะ แน่นอนว่าทาง LVMH ได้มีการลงเฉลิมฉลองความหลากหลายที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับแบรนด์บุลการีได้มีการ เปิดตัวคอลเลกชันเครื่องประดับชั้นสูงนะคะ Polychroma ของแบรนด์บุลการีจากคอลเลกชันเครื่องประดับชั้นสูงที่โดดเด่น ด้วยการผสมผสานสีสันรูปทรงและอัญมณีสุดจะล้ำค่า คอลเลกชันนี้ได้มีการทำลายขีดจำกัดความหรูหราระดับ high-end แล้วก็มีผลงานเครื่องประดับมหัศจรรย์ ห้า รายการ ด้วยการจินตนาการถึงรูปทรงใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับการรังสรรค์จักรวาลสีสันที่โดดเด่น แล้วก็การได้รับแรงบันดาลใจ การมีชีวิตชีวาของกรุงโรมประเทศอิตาลี การเฉลิมฉลองความคิดสร้างสรรค์ งานฝีมือและการเป็นเลิศอันน่าหลงใหล ที่มีรูปน้องลิซ่าอยู่ภาพแรกนะคะ ตามด้วยรูปเครื่องเพชรอื่นๆ ด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าตัวหลักนี่คือลิซ่าโดดเด่นต้องมีรูปลิซ่าเท่านั้นนะคะ แฟนๆต่างก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ